กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะเจอกันยามบ่ายนะครับกับการคำนวณลาวมาแล้วนะครับนะหลายๆท่านก็ยังรอแล้วก็ติดตามกันอยู่นะครับสำหรับข้อมูลลาวมาแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้าง นะครับวันอาทิตย์วันหยุดไปเที่ยวไหนกันเอ่ยโอ้ท่านผู้ชมช่วงนี้นะครับฝนตก <laughs> โอ้โห ไปเที่ยวไหนก็ลำบากนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะนะครับดูฟ้าดูฝนดูกรมอุตุนะครับว่าฝนฟ้าที่ไหนตกบ้างนะครับ ก็ไปเที่ยวกันระมัดระวังนะครับขับรถก็ อยู่ในความไม่ประมาทขับรถปลอดภัยนะครับขับช้าๆไปเรื่อยๆนะครับท่านใดมีแผนจะไปเที่ยวโอ้โห ท่านผู้ชมจะเข้าหน้าหนาวแล้วไปเที่ยวไหนกันบ้าง นะครับอย่าลืมบอกอย่าลืมพูดคุยอย่าลืมทักทายกันด้วยว่าไปเที่ยวไหนกันเอ่ยนะฮะ อ่ะโอเคพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับที่สำคัญคอมเมนต์นะครับด้านใต้ล่างนี้พูดคุยกับผมด้วยนะฮะอ่ะลามาแล้วงวดประจำวันที่18ตุลาคม2564นะฮะท่านใดชอบการคำนวณลาวมาแล้วของน้องเอบ้างน้องเอก็ได้คำนวณมาแล้วแล้วก็ส่งมาให้ผมปริ้นกระดาษออกมา <laughs> ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสวัสดี FC แฟนคลับนะครับช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนกันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องผมกันด้วยนะช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขกันนะอ่ะโอเคพร้อมกันแล้วเราก็เริ่มเลยนะจ๊ะตันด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 ัน นะครับสำหรับลาวมาแล้วนะครับงวดประจำวันที่18นะครับตุลาคม2564นะฮะให้เด่น5รอง6ครับ53 54 57รอง64 65 67กัน59 60 853 954 460นะครับท่านใดจดตามไม่ทันนะครับวิเคราะห์ตามไม่ทันก็ ดูใหม่ดูซ้ำกันไป <laughs> นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับบ๊ายบายครับ